เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ toyota altis คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนเซ็นเซอร์ก้นคอมนะคะ ใส่กรองไดเออร์นะคะ ลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ toyota altis นะคะ หลังจากที่เราจัดการถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่เรียบร้อยถอยรถออกมาจอด test กันกลางแจ้งนะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ ในส่วนของคอมแอร์นะคะ ก็ถอดออกมานะคะ เปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์ก้นคอมใหม่ให้นะคะ แล้วก็เช็ครั่วไม่รั่วนะคะ รวมถึงสายพานนะคะ ก็เปลี่ยนใหม่นะคะ ตัวสายพานเลือกใช้ของศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ เสียงการทำงานของคอมแอร์เงียบเป็นปกติค่ะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ภายในกระบอกด้านข้างแผงด้วยนะคะ ตัวไส้กรองไดเออร์เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น กิโลค่ะ จัดการปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝาค่ะ ในส่วนของคอมแอร์นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์ก้นคอมตัวนี้ใหม่นะคะ รวมถึงสายพานนะคะ ตัวสายพานก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ สายพานเลือกใช้ของศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ ตอนนี้คอมทำงานค่ะ ตอนนี้นะคะตั้งค่าความเย็นสุดนะคะ เปิดพัดลมประมาณนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ ห้า องศา ส่วนอุณหภูมิโดยรอบอยู่ที่ สามสิบ องศานะคะ เปิดพัดลมแรงสุดนะคะ แรงลมที่ออกมาอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าลมแรงใช้ได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ ภายในรถก็จะมีเจาะใส่กรองแอร์ใหม่ให้นะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว สามศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง นะคะ หรือ สามแสนแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรค่ะ รถ toyota altis นะคะ จัดการฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ รถ Toyota Altis นะคะ เข้ามาด้วยอาการไฟ A C กระพริบนะคะ นี่นะคะ ไฟ A C กระพริบนะคะ ปิดนะคะ เปิดค่ะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว สามศูนย์แปดหนึ่งแปดสอง นะคะ หรือ สามแสนแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้ปิด A C อยู่นะคะ เปิดค่ะ เปิดนะคะ คอมทำงานแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็หยุดนะคะ ปิดค่ะ เปิดค่ะ ตอนนี้ปิดนะคะ เปิดค่ะ คอมทำนะคะ สักพักนะคะ ก็หยุดนะคะ รถ Toyota Altis นะคะ จะมีเปลี่ยนสายพานหนึ่งเส้นนะคะ ตัวสายพานใหม่นะคะ ก็เลือกใช้ของศูนย์ Toyota เลยนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการเปลี่ยนสายพานใหม่ให้ค่ะ เซตอะไหล่เก่าของรถ Toyota Altis นะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ก้นคอมนะคะ ที่เราเปลี่ยนใหม่ให้นะคะ นี่ก็จะเป็นของเก่าของลูกค้านะคะ ก็จะมีถ่ายน้ำมันคอมออกมานะคะ น้ำมันคอมที่ออกมาค่อนข้างน้อยนะคะ รวมถึงสายพานนะคะ ที่ตัวสายพานเก่านะคะ แตก ร่องลึกหมดอายุการใช้งานนะคะ ในส่วนของสายพานใหม่ก็เบิกจากศูนย์ของโตโยต้าเลยนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือคันนี้นะคะ ไม่ได้เจาะใส่กรองแอร์มานะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการเจาะใส่กรองแอร์ใหม่นะคะ ก็เลือกใช้ของโปรเทคสามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ ก็กรองแอร์พร้อมถาดนะคะ อีกหนึ่งอย่างนะคะก็คือตัวไส้กรองไดเออร์ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ นี่ก็จะเป็นของเก่าตัวนี้จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น กิโลนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ที่จะจัดลงในงานซ่อมของรถ toyota altis ค่ะ คันนี้นะคะก็ยังไม่ได้เจาะใส่กรองแอร์มานะคะ เดี๋ยวจะได้เจาะแล้วก็ใส่กรองแอร์ใหม่ให้นะคะ พร้อมกับถาดนะคะ เปิดพัดลมแรงสุดนะคะ แรงลมที่ออกมาอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ถือว่าลมแรงเลยนะคะ เดี๋ยวจะได้เจาะใส่กรองแอร์ใหม่ค่ะ การเจาะให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะได้ใส่กรองแอร์ใหม่พร้อมถาดนะคะ นี่ก็จะเป็นกรองแอร์ใหม่พร้อมกับถาดนะคะ จัดการเจาะใส่กรองแอร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ก็ใส่กรองแอร์ใหม่ให้พร้อมถาดนะคะ รถ toyota altis นะคะ อุณหภูมิภายในรถตอนนี้อยู่ที่ หก องศา ส่วนอุณหภูมิหน้าห้องเครื่องอยู่ที่ สามสิบเก้า องศานะคะ ค่าการทำงานต่างๆอยู่ในเกณฑ์ปกติค่าความร้อนไม่สูงไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ หรือว่าเที่ยงวันนะคะ